บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ตกแต่งสวย เฟอร์ครบ ใหม่มาก ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการ The Best ลำลูกกาคลอง 8 จะพามาชมบ้านเดี่ยวขนาด 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 209 ตารางเมตร มีพื้นที่จอดรถในบ้าน 2 คัน และสามารถจอดหน้าบ้านได้อีก 3 คัน รวมแล้วสามารถจอดได้ถึง 5 คัน และที่สำคัญในบ้านยังตกแต่งสวย เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่มาก มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น ไม่ว่าจะเป็นโซน Living Room หรือโซนโต๊ะรับประทานอาหาร ก็แบ่งสัดส่วนไว้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เข้ามาจะเห็นได้เลยว่าบ้านใหม่มาก บอกเลยค่ะว่าบ้านมีอายุแค่ 1 ปีเองค่ะ ใครที่แอบหวังจะไปหาซื้อมือหนึ่ง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทั้งโครงการขายหมดไปเกลี้ยงแล้วค่ะ และที่สำคัญถ้าซื้อมือหนึ่งไม่ได้เฟอร์นะคะ ซื้อแล้วเหมือนได้บ้านใหม่มือหนึ่ง แถมไม่ต้องไปเสียเงินต่อเติม และได้เฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่าง พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน บอกเลยว่าเปิดมาราคามิตรภาพมาก ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากให้ทางเราช่วยตรวจสอบเช็คสินเชื่อให้ก่อน ทางเราก็ยินดีให้บริการนะคะ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ